แรกคือเรื่องของตลาดหุ้นเรานะคะ ซึ่งโอ้โหในช่วงเช้านี้ก็ลงมาถล่มทลายเหมือนกัน คือแนวรับเนี่ยรับไม่อยู่มาหลายรับแล้วนะคะอาจารย์นะคะมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ ก็หลุดฐานเก่านะฮะแถว
ค่ะ
1,345 มาตั้งแต่วันศุกร์เสร็จก็วันนี้ก็ลงต่อนะครับลงมานี่ก็ ลึกสุดวันนี้ก็บริเวณ 1,327 จุดนะครับถามว่าเป็นยังไง
ค่ะ
คือความจริงถึงไม่มีอะไรเนี่ยสถานการณ์ทุกปีนี่ผมนับกลับไป
ค่ะ
นะฮะที่ เกิดวิกฤตการณ์ขึ้นแต่ว่า ก็ยังคลุมเครือกันอยู่ยัง
ค่ะ
หาข้อยุติไม่ได้
กลยุทธ์คุณหมอจะแนะนำนักลงทุนยังไงดีคะ
กลยุทธ์ช่วงนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่บอกให้ปรับพอร์ตสมดุลนะครับ เพราะว่าเวลาที่จะมีข่าวใหญ่
ค่ะ
ๆ อย่างเงี้ยนะครับนักลงทุนควรที่จะปรับพอร์ตให้ อยู่ในสภาวะที่รับความเสี่ยงได้ เพราะว่า ข่าวในคืนวันศุกร์เนี่ยพร้อมที่จะดีดตัวแรงหรือตกลงมาแรงก็ได้ นะครับ ขึ้นกับว่าสถานการณ์ของข่าวเป็นอย่างไร
ค่ะ
ฉะนั้นลักษณะการลงทุนตอนนี้ก็ ลงทุนสั้นครับวันสองวันแล้วก็ปิด position แล้วก็รอก็คืนวันพุธเป็นยังไง แล้วก็ไปตามทิศทางของคืนวันพุธเลย
ได้ค่ะคุณหมอคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ย้ำนะคะคุณผู้ชมคะปรับพอร์ตสมดุลในช่วงนี้นะคะ คืออย่า short มากเกินไป แล้วก็อย่า
ฮะ
long มากจนเกินไป เพราะว่าเราต้องเตรียมรับศึกก็คือในคืนวันพุธ เมื่อทางด้าน FOMC มีการประชุมเสร็จเนี่ยนะคะ จะมีการ taper หรือว่ามีการลด
ใช่ครับ
QE หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตาในตลาดทองคำส่วนตลาดหุ้นจันนะคะ แนวรับสำหรับในวันนี้แล้วก็คำแนะนำยังไง
ฮะ ความจริงแล้วหลังจากหลุดบริเวณแถว 1350 ลงไปแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ลงไปมองล่างเลยฮะ
ค่ะ
1,300 ถึง 1,315 ที่มีนัยยะสำคัญหน่อยก็แถวบริเวณประมาณสัก
อืม ค่ะ
1,315 นะครับถ้าเอาเรื่องของกรอบที่เป็น timing เนี่ยก็อย่างที่ว่านี่ก็คือจากนี้ไปถึงประมาณช่วงคริสต์มาสไหลลงทุกปีให้คุณเจี๊ยบ
ค่ะ
ลงซึมๆเสร็จแล้วก็มีสลับบ้างแต่หลังคริสต์มาสไปถึงประมาณปีใหม่แล้วก็หลังปีใหม่ก็ขึ้นทุกปีเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ อืมอืม
คุณหมอกิจรัตน์บอกว่าทองนี่ปรับพอร์ตสมดุล หุ้นก็ต้องปรับพอร์ตสมดุลเหมือนกัน
<laughs> จะสมดุลยังไงนะเพราะช่วงนี้
สมดุลนี้ก็คือแบบช่วงนี้ถามว่าซื้อขายถือยังไงนะมันค่อนข้างที่จะพูดลำบากอยู่หน่อยนึงก็คือว่าแบบขายเถอะ
ค่ะ เออ
กรอบ target ที่จะลงก็เนี่ยแถวประมาณสัก 1,315 1,300นับจากราคาปิดช่วงเช้านี้
อืม อืม
1,330 เนี่ยถ้าลงไปก็ประมาณเท่าไหร่ 15 จุด 20 จุดไง
1,300จะหลุดไหมถามจริง
ไม่น่าหลุด นะฮะไม่น่าหลุดนะฮะเหตุก็ว่ามันลงมาเนี่ยฐานของมันก็คือ
เหนียว
ถ้าเราไม่ได้มองโฟกัสที่ไทยที่เดียวนะมองมาที่ภูมิภาคเนี่ย
ค่ะ
ของเราอยู่ในโซนที่เรียกว่า TIP
ค่ะ
Thailand Indonesia Philippines ที่น่าแปลกก็คือว่าไม่ได้ลงเฉพาะตลาดเรานะอินโดนีเซียฟิลิปปินส์นี่ลงด้วย
โดนเทขายหมด
ใครขายก็ทางนักทุนต่างประเทศเนี่ยขายออกมา
ค่ะ
เขาลงมาในฐานตรงแถวประมาณนี้พอดี
อืมอืม
โอกาสที่ว่าแบบลงเต็มที่จากนี้มันเท่าไหร่ประมาณ 20-30 จุดนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ หลังคริสต์มาสนี้ก็คือแรงขายฝรั่งหมดแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เงินพวก LTF นี่จะเข้ามาแล้ว
ค่ะ
นะครับ ซื้อไหมก็ผมว่ารอหน่อยนึงเผื่อจะได้ถูกกันนี้หน่อยนึง
อ่า อ่านะคะ
นอกจากนั้นก็คงจะต้องไปดูตัวผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยนะครับว่าอะไรที่มัน
ค่ะ
ไม่ต้องรอมีไหมอะไรประมาณนี้
มี
มีด้วยใช่ไหม
คือตอนนี้ทองก็รอหุ้นก็รอแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ไม่ต้องรอ
ฮะ มีอะไรมั่ง
แล้วผลตอบแทนเนี่ยนะอาจารย์นัท 8.8% สนใจไหม
ครับ ฮะ มีด้วยเหรอ
อ่ะมี
8.8% ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอ
น่าสนใจฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะในช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะคะท่านใดที่มองหาผลตอบแทนดีๆสำหรับการลงทุนในระยะยาวนั้นจะเป็นยังไงอีกสักครู่มาพบกันต่อค่ะ
ฮะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
การศึกษา ไม่เคยหยุดให้ความรู้ แต่ยังส่งต่อไปถึง การศึกษาที่อยู่ห่างไกล เครือข่ายที่มีคุณภาพ ยังช่วยสร้างโอกาสที่ดีกว่าในการลงทุนให้กับอนาคต ทุกการเชื่อมต่อที่อยู่ห่างไกล ให้เรา ใกล้กันมากขึ้น สำนักงาน กสทช.
ค่ะเมื่อกี้ก็เกริ่นให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันไปเล็กน้อยแล้วนะคะถึงทางเลือกในการลงทุนที่เป็นโอกาสการลงทุนสำหรับท่านใดที่มองหาผลตอบแทนดีๆแล้วก็ความผันผวนนั้นอาจจะไม่ได้มีมากเหมือนการลงทุนในหุ้นนะคะวันนี้ค่ะทางรายการของเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน True Growth หรือว่า True GIF นะคะซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับว่าเป็น Talk of the Town กันเลยทีเดียวผลตอบแทน 8.8% แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะว่าผลตอบแทนตรงนี้บางท่านเข้าใจผิดไปว่าแค่ ประกันไปแค่ปีถึง 2 ปีเท่านั้นที่ได้รับผลตอบแทนตรงนี้ หลังจากนั้นจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับทางด้านของคุณนพปฏล เดชอุดม ซึ่งเป็น Group CFO ของบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือถ้าเรามาพูดคุยถึงกองทุนกองนี้เองเนี่ยนะคะ ต้องยอมรับว่าเป็นกองทุนโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมที่เป็นกองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะคะ แต่ที่รายการเราเอาตรงๆคุณนพดลคะที่ให้ความสนใจมากคือผลตอบแทน
ครับ
เออใช่
จะนัด 8.8% แต่ตอนนี้เองเนี่ยนักลงทุนในตลาดเขามองอย่างนี้เขาบอกว่าเท่าที่อ่านดูแล้วเนี่ยมันคือ 8.8% ใน 2 ปีแรกเท่านั้นหรือเปล่า หลังจากนั้นมีข่าวกันบอกว่าจะเป็น 6.7 6.8 หรือแม้กระทั่งดีที่สุดเนี่ย 7% ข้อเท็จจริงตรงนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับขอบพระคุณมากเลยครับที่ถามเรื่องนี้พอดีมีความเข้าใจผิดกันพอสมควรนะครับเนื่องจากมีคำอธิบายที่อยู่ในโฆษณาเนี่ยไปอิงกับทางบัญชีแต่เอาชัดๆเลยนะครับว่ากองทุนโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ
True GIF เนี่ย ให้ ผลตอบแทนขั้นต่ำนะครับ 8.8% แปลว่ามีโอกาสจะสูงกว่านี้นะครับ
ค่ะ
อืม
ตลอดอายุทุกๆปีครับผม
ค่ะ ทุกๆปี
ทุกๆปีครับ
แล้วเป็นยังไงมายังไงถึงไปเข้าใจกันว่าเพียงแค่2ปีแรกคะตรงนี้คือเป็นคำทางบัญชีหรือว่าเป็นคำที่ใช้ในทางกฎหมายหรือยังไงเหรอคะ
ครับ ครับผมในช่วง2ปีแรกเนี่ยเป็นช่วงที่เราสร้างเสาไปได้เกือบหมดแล้วแต่มีส่วนหนึ่งที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับพอสร้างไม่เสร็จเนี่ยแต่ว่าเนื่องจากให้ผลตอบแทนครบเนี่ยทางกองทุนก็ให้
ค่ะ อืม
True Corporation เนี่ยจ่ายค่าเช่า
ค่ะ
ครบทุกต้นยังไม่เสร็จก็จ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยการบันทึกบัญชีก็เลยบันทึกเป็นรายได้ไม่ได้แต่ได้รับเงินสดจริง
อ๋อ
ปันผลออกไปได้จริงผ่านการลดราคาพาลง
ค่ะ
นักลงทุนก็จะได้ครบ 8.8% แต่พอ ผ่านไป2ปีนะครับเสาทุกต้นสร้างเสร็จหมดเนี่ย
ค่ะ
รายได้ทั้งหมดก็ถูกบันทึกลงไปเป็นรายได้ก็ได้ 8.8% ต่อปีและเหนือกว่าครับผมแล้วก็ไปทุกๆปีเลยครับ
คือขั้นต่ำ ค่ะ
เป็นระยะเวลากี่ปีครับคุณนพดลครับ
คือปัจจุบันเนี่ยสัญญาเช่าระยะยาวที่เรามีไว้กับ
ครับ
กองทุนมีไว้กับ True กับ
ค่ะ
Cat Telecom เนี่ยประมาณ12ปีถึง14ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดอายุตรงนี้
อ๋อ
อืมอืม
ครับก็ได้ผลตอบแทนขั้นต่ำ
ขั้นต่ำ
ขั้นต่
ย้ำว่าขั้นต่ำ
8.8% ต่อปี
ำค่ะ
8.8%
ใช่เลยครับ
ขั้นสูงนี่ไม่มี limit นะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ครับ
ค่ะทีนี้เรามาทำความเข้าใจนิดนึงเพราะว่าเป็นกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานโทร
ครับ
ครับ
คมนาคมนะบางท่านอาจจะแบบไม่ได้คุ้นเคยว่าแล้วสินทรัพย์เนี่ยคืออะไรเมื่อกี้คุณนพดลพูดไปบ้างแล้วก็คือตัวเสาโทรคมนาคมนี่แหละใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็มีสาย fiber optic หรือสาย ใยแก้วนำแสงนะครับที่เชื่อมต่อเสาเนี่ยเข้ากับชุมสายโทรศัพท์นะครับแล้วก็เพื่อ
ค่ะ
ให้สัญญาณภาพ True Vision เนี่ยนะครับให้สัญญาณ
อืม
อินเทอร์เน็ต High Speed อินเทอร์เน็ตเนี่ยไปยังบ้านทุกบ้านในประเทศไทยด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้จำนวนเสาล่ะคะมีทั้งหมดกี่เสาที่เข้ามาเป็นสินทรัพย์ของกองทุนนี้
ครับเกือบ 12,000 ต้นนะครับทั่วประเทศนะครับแล้วก็จำนวนสายไฟเบอร์ออปติกเนี่ยกว่า
อืม ค่ะ
1 ล้านกิโลเมตรถ้านับเป็นคอนะครับเอามาพันรอบโลกได้หลายรอบเลยครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะทีนี้จำนวนเอาเลขกลมๆ
ครับ
12,000 เสาเนี่ยนะคะเมื่อกี้มีบอกว่าที่มีเสร็จแล้วแล้วก็ยังไม่เสร็จเนี่ย
ครับ ครับ
ตัวที่เสร็จแล้วกับยังไม่เสร็จเนี่ยเป็นประมาณกี่เสาคะ
ที่เสร็จไปแล้วเนี่ยเกือบ 6,000 ต้นนะครับอีก
ค่ะ
3,000 ต้นเนี่ยจะเสร็จในสิ้นปีหน้า
ค่ะ
3,000 ต้นสุดท้ายเนี่ยจะเสร็จในปีถัดไป
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นไปตามสัญญาเลยถ้าเราส่งเสาช้าให้กองทุนเนี่ยเราก็จะโดนค่าปรับเพราะฉะนั้นเราก็รีบสร้างเลยตอนนี้อยู่ครับ
ค่ะ แต่ในฐานะนักลงทุนคือเมื่อกองทุนนี้เปิดดำเนินงานปุ๊บ
ครับ ครับ
เงินเข้าเลยใช่ไหมคะ
เงินเข้าครบเลยครับทุกต้นเลยครับตั้งแต่แรกเลยครับไม่ว่าเสาจะสร้างเสร็จเสาไม่สร้างไม่เสร็จ
ค่ะ ค่ะ
เงินสดเข้าเป็นค่าเช่าเข้ากองทุนครบถ้วนครับ
ค่ะรายได้มาจากไหนบ้างคะคุณนพดลคะ
ครับรายได้เนี่ยมาจากค่าเช่านะครับกองทุนเนี่ยเป็นเจ้าของผมขออนุญาตย้ำนะครับเป็นเจ้าของทรัพย์สิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ใช่เป็นการเช่าซื้อหรืออะไรแบบนี้ที่ไปเข้าใจกันผิดนะครับ
อ๋อคือเป็นฟรีโฮล
เป็นฟรีโฮลนะครับแล้วก็สามารถทรัพย์สินเหล่านี้ ไม่มีความเสี่ยงในการล้าสมัยเพราะว่าอย่างเสาเนี่ยนะครับก็จะใช้กันมาแล้วใช้ต่อไปเป็น50 ปีก็ได้
ค่ะ อืมเป็นเสาอย่างนั้นใช่ไหมที่เราเห็นบนหน้าจอที่เป็นเสาขึ้นมา
ถูกต้องเลยครับ ถูกต้องเลยครับ
นี่คือทรัพย์สินของกองทุน
ใช่ครับ
กองทุนเป็นเจ้าของ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็สายไฟเบอร์ออปติกก็เช่นกันนะครับ
ค่ะ
อายุการใช้งานมันยืนยาว 40-50 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีความล้าสมัย
ค่ะ
ไม่มีอะไรวิ่งเร็วไปกว่าแสงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะครับส่วนที่อุปกรณ์ที่มีอาจจะมีความล้าสมัยเนี่ยทาง True เนี่ยเก็บไว้เองไม่ได้ขายเข้ากองทุน
อืม
เพื่อให้กองทุนเนี่ย ได้รายได้ตลอด 30 40 50 ปีไปตามอายุของทรัพย์สินเหล่านี้ซึ่งจะมีการปรับปรุงอยู่เรื่อยๆครับ
ค่ะ ค่ะ ลูกค้าล่ะคะเราอาจจะมองไม่เห็นหน้าลูกค้าว่าเอ๊ะเราตกลงเพราะเราไม่ได้อยู่ในธุรกิจตรงนี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดมาดูลูกค้าแล้วเนี่ยลูกค้าก็เป็นตัวการันตีเหมือนกันว่าเราเนี่ยจะได้สามารถที่จะปล่อยเช่าได้มีคนมาขอเช่าเรามากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับในส่วน 8.8% ผลตอบแทนต่อปีเนี่ยนะครับไปทุกๆปีเนี่ยมีส่วนนี้มีลูกค้า2คนนะครับตอบแทนจ่ายเงินให้กองทุนเท่าๆกันเนี่ยก็คือกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
True สัก 50% ของตัวนั้นอีกกลุ่มหนึ่งคือ
ค่ะ ค่ะ
Cat Telecom จ่ายค่าเช่ามาที่ True นะครับแต่กองทุนก็กวาดเงินนั้นไป
ค่ะ
แต่มีส่วนอีกส่วนหนึ่งเลยที่เราไม่ได้พูดถึงคือลูกค้าที่เหลือคือใครบ้างนะครับลูกค้ากองทุนเนี่ยต้องเป็นผู้ที่ได้รับใบอนุญาตจากกสทช.เช่นนะครับมือถือ5รายปัจจุบันนะครับซึ่งเขาได้รับคลื่นมาเขาต้องการเสามากขึ้นเช่นพวกที่ให้บริการ
อ๋อ ค่ะ
High Speed Internet นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ISP ที่ให้บริการอินเทอร์เน็ตและรวมถึงเคเบิลทีวีทั่วประเทศที่อยากจะปล่อยสัญญาณเนี่ยให้ไปทั่วประเทศเนี่ยสามารถที่จะมาเช่าใช้กับกองทุนได้ครับ
ค่ะ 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 ขออนุญาตถามนิดนึงนะคะคือลูกค้าจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นรายใหญ่ๆทั้งนั้นนะคะ
ใช่
ครับ
ทำไมเขาต้องมาเช่ากับเราเขาสร้างเองไม่ดีกว่าเหรอคะ
ดีเลยครับคำถามนี้จริงๆเนี่ยทางเราเนี่ยตั้งราคาไว้
ค่ะ
ให้สร้างเองเนี่ยไม่มีทางคุ้ม
นะคะ
นะครับยกตัวอย่างเช่นการไปสร้างเสาเองเนี่ยกว่าสร้างเสร็จนะครับอย่างแรกเลยเรื่องเงินเนี่ยนะครับก็จะใช้ประมาณต้นละประมาณ1,500,000 บาท
ต่อหนึ่งต้น
ตอนหนึ่งต้นแล้วก็เอาขึ้นไปวางที่เดียวใช่ไหมครับจริงๆมันใช้ได้4คน
ค่ะ อ๋อ
เราก็เลยให้เช่าบอกว่าเดือนละ 25,000 ก็ลองเทียบกันดู
25,000 เท่านั้นเองนะคะ
25,000 บาทต่อเดือนนะครับ
โอ้โหไม่ลง
ไม่มีใครไปน่าจะไปสร้างเองไม่มีทางครับ
ไม่คุ้ม
<laughs> งานที่สองที่มันหนักกว่านั้นคือเวลาครับในการที่กว่าจะไปสร้างเสาต้องเจรจาเช่าที่ก่อน
ค่ะ อืม
สร้างเสาเสร็จเราต้องลากสายอันนี้ยากสุดต้องข้ามที่ต้องขอเขาเรียกว่าสิทธิแห่งทางข้ามที่คนนั้นคนนี้กว่าจะเสร็จเป็นปีอันนี้ไม่ต้องเลยคือมาเช่ากองทุนปั๊บเนี่ยเอาขึ้นไปแขวนใช้ได้เลย
ค่ะ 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 อ๋อนี่คือเหตุผลนะคะเรื่องของ
ครับ
คู่แข่งที่จะมาสร้างอะไรที่เหมือนเราเนี่ยมันไม่คุ้มที่เขาจะไปลงทุนนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นรายได้หลักที่กองทุนจะได้รับ
ถูกต้องครับ ครับ
หลายท่านอาจจะบอกว่าโอ้โห 8.8% นะคะการลงทุนก็มีความเสี่ยงเราได้ยิน high risk high return นะคะเราก็คงจะต้องมาดูกันต่อละค่ะในช่วงหน้าคุณผู้ชมคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยงแล้วก็ที่สำคัญที่สุดหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราจะซื้อตอนนี้ดีหรือไปซื้อตอนที่เข้าตลาดแล้วดีนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่เรามาคุยกับคุณนพดลกันต่อนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็มีกองทุนที่เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งช่วง
ใช่ อืม นั่นเลยครับ ใช่ กำลังจะถามอยู่เลย
RMF ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะกองทุนเปิดกรุงไทยหุ้น High Dividend เพื่อการเลี้ยงชีพค่ะคุณผู้ชมคะเป็นการคัดสรรหุ้นปันผลคุณภาพดีจากหลากหลายอุตสาหกรรมด้วยกันนะคะแล้วก็ดูแลด้วยทีมงานมืออาชีพซื้อง่ายผ่านธนาคารกรุงไทยทุกสาขาหรือว่าผู้สนับสนุนการขายกว่า 30 แห่งทั่วประเทศนะคะแล้วก็ในช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษรับเงินคืนแบบไม่จำกัดลงทุน RMF และ LTF ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปทุกๆ 10,000 บาทจะรับเงินคืน 0.2% เข้ากองทุน KT Plus สนใจติดต่อ 1551 หรือบลจ.กรุงไทยโทร 026866100 กด 5 นะคะแล้วก็ยังมีอีกกองหนึ่งที่มาแนะนำในช่วงนี้เป็นกองทุนเปิดธนชาตโลเบต้าเพื่อการเลี้ยงชีพเป็นการลงทุนในหุ้นที่ผันผวนน้อยกว่า Set Index ไม่น้อยกว่า 80% ของ NAV นะคะมูลค่าการซื้อขายขั้นต่ำเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นเองซื้อขายได้ทุกวันทำการสนใจติดต่อธนาคารธนชาตทุกสาขาหรือว่าบลจ.ธนชาต 021268399 กด 0 นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้าเรามาพูดคุยเจาะลึกกันต่อเกี่ยวกับ True GIF ค่ะ
เปลี่ยนชีวิตการซื้อขายทองคำแบบเดิมๆ สู่การลงทุนรูปแบบใหม่ที่ MTS Gold แม่ทองสุข
ที่นี่เราคือผู้เชี่ยวชาญการลงทุนทองคำครบวงจรตัวจริง ที่พร้อมให้บริการซื้อขายทองคำแท่งและ Gold Futures
ด้วยประสบการณ์ในธุรกิจซื้อขายทองคำมากว่า 50 ปี คุณจึงมั่นใจได้ว่าที่ MTS Gold แม่ทองสุข คุณจะได้พบกับบริการที่ครบวงจร จากคนที่เข้าใจเรื่องทองคำอย่างแท้จริง
ผมทำธุรกิจหนังสือมาค่อนชีวิต สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือธุรกิจของเราได้ช่วยสร้างโอกาส และเพิ่มพูนปัญญาให้กับคนในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสน้อย มีเวลาน้อย ได้อ่านหนังสือดีๆ มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงนัก สามารถเป็นเจ้าของได้โดยง่าย เพราะไพลินมีจุดจำหน่ายหนังสือที่เน้นเข้าหาลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสุขของสังคมไทยด้วยการอ่านหนังสือกันเถอะครับ
บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัด
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
ค่ะเราพูดถึงโอกาสในการลงทุนไปแล้วนะคุณผู้ชมคะกับกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
True Growth หรือว่า True GIF นะคะ 8.8% ขั้นต่ำเนี่ยล่อตาล่อใจเลยทีเดียวแต่
ฮะ 8.8%นี่คือยังไงคุณเจี๊ยบเอาท่านผู้ชมเทียบง่ายๆฝากแบงก์เวลานี้นะเอา 2.5%แม้ว่าแบงก์จะจัดโปรโมชั่นเต็มๆมันก็ 3% นิดๆฮะ
แต่ผลตอบแทนของแบงก์ดอกเบี้ยใช่ไหมอาจารย์นัท
ฮะ ใช่
อันนี้เสียภาษีนะ
เสียภาษี
กองทุนรวมไม่เสียนะ
ตัว dividend ลงทุนในตลาดทุนเวลานี้เนี่ยเฉลี่ยนะอยู่ 3.5%
ค่ะ โอ้โห
นะฮะเงินเฟ้อปีนี้ปีหน้านี่อยู่ประมาณสัก 3.5 แล้ว
ค่ะ
คือได้ปันผลมานี่ก็ยังแพ้เงินเฟ้อพูดง่ายๆของกองทุน
อ่า
True GIF เนี่ยบอกให้ 8.8% น่าสนใจมากคุณเจี๊ยบที่พูดตรงๆนะ
อืมอ่า
แต่ผมเป็นนักลงทุนอ่ะ
อ่า
ผมอยากถาม
ครับผม
CFO ของ True หน่อยหนึ่งว่ามันมีโอกาสไหมว่า12
ครับ
ปีข้างหน้าหลังจากที่ผมซื้อไปปุ๊บผมอาจจะไม่โอกาสที่ว่าผมจะไม่ได้อ่ะ
เออ เออ
8.8% เนี่ยมีไหมครับ
คือผมอธิบายความเสี่ยงนิดนึงนะครับคือ
ครับ
8.8% เนี่ยมาจากผู้เงินสดมาจากผู้เช่า2ราย 1 Cat Telecom
อืม
อือฮึ
ฮะ
การสื่อสารแห่งประเทศไทยเนี่ยซึ่งจริงๆเนี่ยท่านไม่เคยเบี้ยวอยู่แล้วท่านเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นเนี่ยนะครับท่านมีงบประมาณกลางนะครับอันนั้นไม่ต้องห่วงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยครึ่งหนึ่งได้ไปเรียบร้อย
อ๋อ อ่ะใช่ใช่ ฮะ อืม
อือฮึ
แล้ว
ฮะ
ค่ะ
มาดูที่ True นี่แน่นอนไม่ได้
ฮะ
สภาวะการเงินไม่ได้เข้มแข็งเหมือน Cat Telecom นะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าการที่เราขายทรัพย์สินคือเอาขายเสากับขายสายเนี่ยเข้าไปที่กองทุน
ค่ะ
ได้เงินไปหลายหมื่นล้านเนี่ยเราไปทำอะไรเอาไปลดหนี้
อืม อืม
อืม
พอลดหนี้ปั๊บเนี่ยสภาวะการเงินของ True เนี่ยก็จะดีขึ้น
อืม
อืม
นะครับมีโอกาสที่จะทำกำไรได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเหมือนกับช่วยกันวินวินทั้งคู่นะครับกองทุนแล้วก็
อืม
True เองนะ
ค่ะ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงถามว่ามีไหมท่านลองวิเคราะห์ดูก็แล้วกันว่า การสื่อสารแห่งประเทศไทยเป็นยังไงจะจ่ายค่าเช่าไหม True เนี่ยจะจ่ายไหม และถ้า True เนี่ย จะจ่ายอะไรก่อน
ค่ะ
นะครับอันนี้ผมเรียนเลยว่ากองทุนเนี่ยถือหัวใจโทรคมนาคมไว้เพราะว่าถ้าเราไม่จ่ายค่าเช่าเนี่ยท่านก็เอาสายอากาศของ
อืม
True ลงมาวางกับพื้นซึ่งก็ให้บริการมือถือไม่
อืม
อืม
ได้พอให้บริการไม่ได้ก็ถูกลิบใบอนุญาตนะ
ฮะ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เอาว่าลูกค้าหลักสองกลุ่มสองราย
ครับ
สองรายใหญ่
ครับหนึ่งแคทก็คือกสทเดิมเนี่ยนะ
อ่า
ครับ
ของหลวงว่าง่ายๆ
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
อันที่สองก็คือของ True เอง
ค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะ True นี่ก็คือ เท่าที่ฟังมาเนี่ย
ครับ
ก็คือว่าจะเริ่มกลับมามีกำไรแล้ว
ครับใช่ครับ
นะฮะหลังจากที่ก็ไม่ได้โชว์กำไร
ใช่ครับ
ฟังคุยกับคุณนพดลรอบนอกเมื่อสักครู่ที่บอกว่า ไม่ต้องจ่ายค่าสัญญาสัมปทานแล้วด้วย
ก็สัญญาสัมปทานของเราหมดไปแล้วครับในปีนี้นะครับ
หมดไปแล้ว ฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง ส่วนแบ่งรายได้เรื่องอะไรที่ต้องจ่ายมันไม่มีแล้วนะครับตรงนี้ก็รายได้เราก็จะลงมาเป็นส่วนกำไรได้
อืม ฮะก็แป
อืม
แล้วก็ใช้หนี้ลงไปเนี่ยดอกเบี้ยก็ลง
ลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือว่าตัว True นี่มีความแข็งแกร่งขึ้น
ครับผม
อือฮึ
นะฮะ
ครับผม
ก็กลับไปที่กองทุนก็หมายความว่า CAT ก็แข็งแกร่ง True ก็กลับมาเริ่มมีความ
ครับ
ครับ
แข็งแกร่งเพราะฉะนั้นนะคะในส่วนอื่นๆล่ะเพราะจริงๆจริงๆตั้ง12,000เสาเนี่ยก็คงจะไม่ใช่มีแค่ลูกค้า2รายใช่ไหมคะ
ครับผม ถูกต้องเลยครับในส่วนอื่นเลยยังไม่ได้นับเลยครับ
ค่ะ
8.8 เนี่ยมาจาก2ราย
เท่านั้นนะคะ
ถ้ามีใครเข้ามาเช่านะครับลองคิดดูเช่าไปปั๊บเช่าจากกองทุนจ่ายเงินมาที่กองทุนกองทุนไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ค่ะ
อืม
ค่าเช่าเท่าไหร่เนี่ยล่วงมาเป็นกำไรสุทธิไม่มีภาษีอีกนะครับ
ครับ ฮะ
อืม
ล่วงไปเป็นปันผลเลยเพราะว่าทางภาครัฐเนี่ยบังคับให้กองทุนปันผลไม่ต่ำกว่า
อืม ครับ
เนี่ยกำลังจะเรียนถามอยู่เหมือนกันเพราะว่านโยบายการจ่ายปันผลบอกว่าไม่ต่ำกว่า
90% ครับ
90% ของกำไรสุทธิที่ปรับปรุงแล้วโดยจ่ายอย่างน้อยปีละ2ครั้ง
ใช่ครับ ใช่ครับแต่
หมายความว่าทั้งปีไม่ได้จ่ายทีเดียว
อ๋อ
แต่อย่างน้อยปีละ2ครั้ง
คือตามนโยบายของ SCBAM เนี่ยเขาจะจ่ายทุกไตรมาสด้วยครับแต่ว่านี่คือเป็น
อ๋อ
commitment ทางด้านตัวอักษรแต่เขาจะจ่ายทุก3เดือนแล้วก็จ่ายที่
ค่ะ อืม
97% ของเงินสดเพราะมันไม่รู้จะเอาเงินสดไปทำอะไรไปทิ้งไว้ที่กองทุนเฉยๆ
อืม ฮะ ฮะ
ค่ะ
ครับ
นี่ผมถามแบบชาวบ้านหน่อยฟัง
อยาก อยากค่ะ
ครับ
มาโอ้โหน่าสนใจนะ 8.8% ขั้นต่ำ
เออ ขั้นต่ำ
ครับ
ระยะเวลานี้ไม่แล้วไม่ใช่แบบลงทุนสั้นไง
ขั้นต่ำ เออ
ครับ
ยาวคือ12ปี
ใช่
ครับ
นะฮะ
ใช่
ผมอยากซื้อล่ะ
ครับ
อืม
นะฮะ ผมอยากซื้อที่ผมไปซื้อที่ไหนใช้เงินลงทุนเท่าไหร่
ครับ
แล้วผมซื้อได้เต็มที่ที่เท่าไหร่
เออ
มีอั้นไหม
ครับผมก็อย่างต่ำเนี่ยนะครับต้อง
ฮะ
ซื้อไม่ต่ำกว่า 50,000 บาทหรือ
ค่ะ
อืม
ว่า 5,000 หน่วยลงทุนนะครับ 5,000
ครับครับ
อืม
หุ้นนะครับซื้อได้ตามธนาคารใหญ่ๆทั่วไปเลยนะครับเดินเข้าไป
ค่ะ
อืม
แล้วก็จะซื้อนี้บอกเขาได้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
ก็มีทั้งค่ะ
แต่ว่า จะหมดเวลาการซื้อวันที่ 19 นะครับวันพฤหัสนี้ตอน
อ๋อ
อืม
เที่ยงนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผมก็เลยอยากจะแนะนำให้รีบไปซื้อเพราะวันที่ 19 เองเนี่ยเขาจะไม่รับเช็คจะรับแค่เงินสดนะครับ
ค่ะ
อ๋อฮะฮะ
ครับผม
ค่ะก็มีธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงศรีอยุธยาก็ธนาคารชั้นนำใหญ่ๆนะคะ
ครับ
ครับ
ธนาคารกสิกรไทยมีธนาคาร UOB ไปซื้อได้ที่บริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอง แล้วก็บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัส แต่ทีนี้เวลาจะซื้อเนี่ยค่ะนพดลคะหลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนๆ
ครับ
ฮะ
กองทุนเขาก็จะต้องบอกว่า เอ๊ะ ซื้อตอน IPO ดี หรือว่าจะเอา
เข้าตลาด
เข้าตลาดเดียวกัน เพราะกองนี้ของเราเนี่ยก็จะเข้าซื้อขายในตลาดรองก็คือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในวันที่
อืม ครับ
27
ครับผม
ธันวานี้
ครับผม
ซื้อตรงไหนตอนไหนดีกว่ากันมันมีวิธีดูยังไงบ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยเหมาะสมกับชื่อรายการนี้เลยนะครับ ผมขออนุญาตเรียนเลยว่าอย่างนี้ครับเหตุผลที่เราตั้งไว้ 8.8% เนี่ยสูงมากเพราะว่า
ค่ะ
อืม
จริงๆ True เนี่ยเราออกหุ้นกู้ที่ 4.9% ในเดือนที่แล้ว
อืมอืมอืม
อ๋อ
8.8 ทำไมต้องตั้งสูงขนาดนี้เพราะเราเห็นกองทุนโครงสร้างพื้นฐานที่เคยเข้าตลาดมาแล้วเนี่ยหุ้นเข้าไปปั๊บอาจจะลงมาบ้างถ้า
อืม
price พอดีว่าผลตอบแทนเท่าไหร่พอดีเพี้ยสมมุติว่านะครับสมมุติว่า
ค่ะ
7% มันก็อาจจะมีโอกาสลงมีโอกาสขึ้นได้แต่ว่าถ้าเรา price ขึ้นไป 8.8 เลยเนี่ย
ค่ะ
มันสูงกว่าที่ทุกคนคาดคิดเพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปเนี่ยโครงสร้างมันจะผลักดันให้ราคาเนี่ยขึ้นไปได้อีกเพราะเวลาขึ้นไปราคาขึ้นไปเนี่ยผลตอบแทนก็จะลดลง
อืม
เท่าลงมาในจุดที่มันสมดุลนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยเรียนอย่างนี้ว่าจะตัดสินใจซื้อเมื่อไหร่เนี่ยต้องถามตัวเองก่อนว่า
ฮะ
ถ้ากองทุนนี้เข้าวันซื้อวันนี้เลยก่อนเข้าตลาดเนี่ย
อืม
อืม
ได้ผลตอบแทนขั้นต่ำ 8.8% ต่อปีเนี่ยเพียงพอไหมถ้า
ฮะ
happy ซื้อเลยอย่าไปเสี่ยง
ฮะ อืม
เนี่ยถ้าเข้าไปปั๊บราคามัน
เราก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
ขึ้น ใช่ไหมผลตอบแทนก็ลง
ฮะ
ใช่
นะครับราคาลงผลตอบแทนก็ขึ้น
คุณนพดลบอกว่าขั้นต่ำใน50,000 บาท
ครับผม
แล้วผม มีเพดานไหม
ว่าขั้น
คือ
เพดาน
สูงสุด
ไม่มีครับ
เออ
แม็กซิมัมเท่าไหร่
แต่ว่าประโยชน์ของกองทุนเนี่ยมันมากไม่มีเสียภาษีอะไร
ฮะ
ค่ะ
เลยไม่มีเสียภาษีหน้าที่จ่ายเพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
รัฐเนี่ยภาครัฐท่านก็เลยจะกระจายให้รายย่อยก่อน
อ๋อ
อ๋อ
คนที่สั่งมาน้อยเนี่ยก็จะได้ไปก่อนได้ครบก่อนนะ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ครับคนที่ แบบอย่างอาจารย์นี่มี
อ่า
เออ
สั่งมาเยอะๆล็อตใหญ่ๆเนี่ยอาจจะได้ทีหลังครับ
อ่า
ค่ะแล้วกับ
ครับผม
อ๋อ
นักลงทุนสถาบันล่ะคะรายย่อยกับสถาบันเนี่ยสถาบันเขา
อ๋อสถาบันเราแยกต่างหากนะครับแยกต่างหากเราไม่มาปนกับรายย่อยครับ
แยกต่างหากใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ
ครับ
เอาวิธีง่ายก็คือฟังรายการเราเสร็จเดินไปแบงค์หน้าปากซอย
ได้ค่ะ เออ ไปถามแล้วซื้อ
นะสำนักงานใหญ่เนี่ยไปซื้อขั้นต่ำ50,000
ครับ
อ่า
ครับ
คำถามปิดท้ายนิดหนึ่ง
ครับ
ผมซื้อไว้วันนี้ขั้นต่ำ50,000หรือผมอยากซื้อ100 ล้านพันล้านก็ตามทีเนี่ยผมจะได้ 8.8% อีกเมื่อไหร่นับจากวันนี้ไป
อืม
ตั้งแต่สิ้นไตรมาสที่1เลยครับอีก3 เดือนท่านก็เขาก็จ่าย
อ๋อเอ้าเหรอ
อ๋อ
เงินปันผลแล้วครับ
ผมนึกว่าเป็นปีอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ต้องรอ
ไม่เลยครับจ่
เหรอ
นะคะ
ายจริงๆเนี่ยทาง SCBM เขาตั้งใจจะจ่ายทุก3เดือนเพราะฉะนั้นก็คาดหวังได้เลยว่าเนี่ย
โอ้ ฮะฮะ
ค่ะ
ครับพอสักเมษายนปีหน้าก็น่าจะได้
อืม
อืม
เงินตอบแทนงวดแรกแล้วก็ทุก3เดือนนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะได้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็ชัดเจนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน
ครับผม
True Growth หรือว่า True GIF นั่นเองนะคะ 8.8% นี่คือขั้นต่ำแล้วก็นโยบายปันผลของเขาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 90% ของกำไรสุทธิที่ปรับปรุงแล้วหรือว่าจ่ายอย่างน้อยเนี่ยนะคะคือเขียนไว้ว่าปีละ2ครั้งแต่ทางผู้จัดการกองทุน
ครับ
เขาก็มีดำริว่าอยากจะให้จ่ายมากกว่านั้นยังไงท่านใดสนใจก็ลองไปติดต่อได้ที่ธนาคารทุกสาขากันแล้วกันนะคะมีหลากหลายธนาคารจะไปแล้วอาจารย์นัทมีอะไรจะทิ้งท้ายบ้างไหม
ที่จบรายการจะไปไหมเนี่ย จะไปเหมือนกัน
จะไปเหมือนกันนะคะแล้วค่ะตอนนี้นะคะทางรายการรู้ก่อนรวยกว่าต้องขอขอบพระคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะรวมถึงสำนักงานกสทช.ด้วยค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณนพดลที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้นะคะ
ขอบพระคุณมากครับทั้งสองท่าน
ช่วงนี้ทางรายการรู้ก่อนรวยกว่าขอลาคุณผู้ชมไปก่อนวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนสวัสดีค่ะ